เรียกว่าทำเอาแฟนๆเซอร์ไพรส์หนักมากนะคะ เมื่อเห็นสี่สาวอย่าง ซี แอล ซันดาร่า ปั๊ฟบอม และมินซี่กลับมารวมตัวกันอีกครั้งบนเวทีเทศกาลดนตรีระดับโลกอย่าง Coachella ซึ่งโชว์นี้ต้องบอกว่าไม่มีใครทราบมาก่อนค่ะ ว่าทั้งสี่สาวเขาจะกลับมา reunion กันอีกครั้ง เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีเพียงรายชื่อของ ซี แอล ที่อยู่ใน line up ของโชว์ค่าย เอทตี้เอท Rising ก็เลยทำให้การเปิดตัว ทู เอนี วัน กับเพลงฮิตนะคะ I'm the Best ค่ะ สร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนๆ เป็นอย่างมากนะคะ หลังจากที่วงไม่ได้แสดงร่วมกันมานานเกือบ เจ็ด ปี และนับเป็นเกิร์ลกรุ๊ปเคป๊อปวงที่ สอง ต่อจากวงรุ่นน้องอย่าง Blackpink ที่ได้ขึ้นโชว์ใน Coachella ด้วย โดยนอกจากโชว์สุดปังของ ทู เอนี วัน แล้วค่ะ ต้องบอกว่าการแสดงของค่าย เอทตี้เอท Rising ในโชว์ Head in the Clouds Forever นะคะ ยังพาศิลปินเอเชียไปเขย่าเวทีระดับอินเตอร์ด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนักร้องหนุ่มแจ็คสันหวังนะคะ รวมถึงอีกหนึ่งตำนานค่ะ นักร้องหญิงชาวญี่ปุ่นขวัญใจยุค เก้าสิบ ฮิคารุ อุตาดะ แล้วก็แรปเปอร์หนุ่มชื่อดังชาวอินโดนีเซีย ริชไบรอัน ก็ได้ไปเสิร์ฟโชว์สุดมันบนเวทีนี้ด้วยค่ะ
Burberry touch on my neck. Sorry, my.